นงคาน้องอย่าได้มองเศร้า เขาทิ่มนงเยาอายยังเห็นใจ อายบ่ว่าเจ้าดอกสามไว้ อายบ่ว่าเจ้าดอกสามไว้ ว่าตัวอายมีใจหาผู้เดียว บอกเคย
เอา จับเพลงเราเนี่ย จับเพลงเราเนี่ย
เป็นมือทุกวัน ยังคอยเจ้าตามมา ยิ้มเถิดลา อ้ายยังรอ อันผู้เดียว
เอาเพลงยัง
แต่เพียงน้อง
สำหรับช่วงนี้การที่ว่ามาเข้าสู่บรรยากาศลำวงสมัคคีครอบต่อไปพี่น้องเขานะ ลำวงสมัคคีเขานี้ถือว่าฝากตอนให้ทั้งบรรดาทานพี่น้องเขาแขกผู้มีเกียรติทุกภาคส่วนทุกตัวทุกตังหัวหมดสู่นำกันเป็นพิเศษพิเศษพี่น้องเขานะ และจากแก่ทางทีมงานดนตรีเขาการที่มาสิตอบสนองให้เป็นทั้งจังหวะโซ่โซ่มาในพี่น้องเขาเนาะขอสาวบ่ได้พี่น้องเขาตามคำเสนอของพี่น้องเขาเสนอเข้ามา เนาะจากแก่ทางทีมงานศิลปะดนตรีบุญทวีไซเขาเสริมสร้างบรรยากาศมอบให้มนต์โอนนำกันพี่น้องคอยจากใจทางทีมงานดนตรีเขามอบให้เนาะขอเชิญอาสดๆกันเลยทางอาจารย์นักดนตรีเนาะ เชิญเชิญ ฮะฮะ ขอผู้สาวบ่ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ตามคำเสนอกันมาพี่น้องเขาจากใจทีมงานดนตรีเขามอบให้เนาะ บอกจากไอ้ลา เสียงคนสา เนื้อพุ่งไป ว่าคอยขอสาวบ่ได้ อยากอายเมื่อตอนเออ เสียใจเต็มแห้งก้มแต่เจ้าแต่ก่อน ก็อยู่ ให้ฮอดมือ อยากอายคนเขาสิเว้าใส่ ขอลา เจ้าแม่ ที่เอาแค่กับเอาเสื้อผ้า ก่อนจะ ใจเด้อน้ำตา
รอบที่สองรอบที่สองมอบให้ นะครับลูกเด้อ รอบเด้อรอบเด้อลูกเด้อ อยู่ใส่เด้อลูกใส่ ขอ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 เรียนเชิญเด้อลูกเด้อ ขอไปเขียนเด้อเด้อเด้อ บ่ไหน ไปไปแล้ว มอบให้ แล้วผมเด้อ
กอดเขาแขนเด้อแฟนอาย ให้ฮักเขาหลายลืมอายซะเด้อ เจ้าผู้แก้มจุนบัว ให้เสื้อคำแม่เว้าฮักเขานั้นสิสำบาย อย่าได้ห่วงเด้อหลาย อดีตหลายก็ตามสร้าง เพียงเจ้าสุขสมหวังเจ็บจางจาง ไอ้ทนได้ อยู่กับเขาอย่าเอาแต่ใจ เจ้าอย่าได้ เขาพึ่งเขา ใจดีนะบาง อายห่วงเจ้าหลายบ่รู้ถึงใจ หลีกทางให้เขาแน่นอนแต่ยังห่วงเจ้า ไว้ คนเคยไกลเอาอกเอาใจน้องมาก่อนสาวขี้งอน
ไอ้หน้าคนหล่อให้นะไอ้หน้าคนหล่อ
เจ้าเอาใจบ่ขัดเขินมันผู้มีเงิน
นายเปิดให้วันนั้นคนนั้นเนาะ
ยอมเจ็บทุกอย่างอย่าไปไหนน้อง
คน
อยู่กับเขาเจ้าอย่าเอาแต่ใจนะ ให้สมเจอคนที่เขาดีไล ให้เชื่อเขาฟังเขามาใหม่ ให้สมแม่น้องได้ลูกเคยดี น้องที่นั่งลันอ่อนที่นอนไป อย่าเฮ็ดคือกับอ้ายชายคนนี้ เขาโกรธมาอนาคตจะไม่ดี จงเป็นกุลสตรีที่มัน
เอาเพลงนึงเราประเทศทำเพลง
ลงทางอายสังลาหัวใจสังนี้สากรลงทางอายสังลาหัวใจสังนี้สากรจบหากรเอาเงินให้แฟนที่สุขสมไปเดินกิน
มีเสียงสมองหรือเปล่าเด้อ
ให้คือน้ำตาเคยลืมแฟน เขา หลายหลาย อายยอม
หัวหน้าหัวหน้าเด้อ ผู้ผู้ปกครองเขตนาโพ ขอได้เชิญเด้อขอได้เชิญเด้อทางทางโพเด้อ ให้ไปเชิญคนกับเจ้าบ่าวเด้อ ขอได้เชิญเด้อได้เด้อ อยู่เมื่อไหร่เด้อไอ้เนาะ ซ่อนซ่อนไม่บ่ไอ้ ขอได้เชิญเด้อเด้อมอบน้ำไว้ท่านเด้อ เราเราก็เป็นมอบให้ ให้ท่านให้ท่าน
เจอแล้วกอดครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้
เออ
พิมพ์เข้าไปแล้วกอไก่นะโออ่างเราเด็ก
ไม่ใช่เด้อเด้อ ขอได้เชิญทางทางโพเด้อ อาชีพคนอาชีพคนกับกับเจ้าบ่าวเด้อ
เอาไว้จะไปนะ
อยู่เมื่อไหร่เนาะขอได้เชิญเด้อเพิ่นขอมา เพิ่นขอมาว่าเพลงยังไงเพลงยัง ขอได้เชิญเด้อขอเพิ่นขอตัวเด้อทางครอบครัวเด้อ ครอบครัวเด้อ ขอขอเมียมาได้
เอาเพลงสีนะ
ขอผัวมาได้บ่
เปิดเพลงเลยแม่กับผมเปิดเพลง
เอาไอ้ ขอได้เชิญทางครอบครัวเด้อ
กอไก่นะกอดครั้งสุดท้ายนะโอ้ย
ขอได้เชิญเด้อเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
นั่งนั่ง
ทางทางครอบครัวเด้อทาง เจ้ เจ้เนาะ
เจ๊ไก่ลาด เจ๊ไก่ลาด
โอ้ยเจ้เฮ้ย เฮียเล่นเฮียเล่น เฮียโอเด้อเฮียโอเด้อเฮียเล่นเด้อ ทางครอบครัวเด้อ
ขอกอดได้เลยบ่ได้บ่
เรา
แก่แก่เจ้าภาพสหายบ้านเนาะแล้วก็ครอบครัวของท่านเนาะ ยังยังยังไปสายอยู่เนาะ เราไม่สายมาก็ไปสายอยู่ขึ้นมาแล้ว เอาอย่าเลยสู้ กันเด้อ
น้องมีผัวแล้วผัวนั่น มาขนาดนี้นะ น้องน้องมีผัวแล้วตีตีนะ ไปแล้ว
มันไปลอง
จักเลย
เด้
น้องผัวแล้วบ่น้องผัวแล้วบ่
น้องมีผัวแล้วบ่
เออ